สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมหมอโจครับเราอยู่กันที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีผมอยู่กับเพื่อนรักของผมรุ่นน้องนะครับคือน้องออมณวรา
<laughs>
น้องออมครับวันนี้ขออนุญาตให้บริการเสริมสวยของศูนย์การแพทย์ธนบุรีให้กับน้องออมนะครับขอมอบเทคโนโลยีการกำจัดขนให้พอดีทางศูนย์การแพทย์ธนบุรีเนี่ยก็ได้สั่งเครื่องมือในการกำจัดขนเครื่องนี้จะปล่อยเลเซอร์ออกมา3ความยาวคลื่น ไม่ว่าจะเป็นขนตื้นขนเส้นใหญ่ขนเส้นเล็กหรือขนที่อยู่ลึกความยาวคลื่นเนี่ยมันจะจับได้หมดทั้ง3ตำแหน่งเลยน้องออมจะพบว่าเดี๋ยวขนจะหายไปแล้วขึ้นใหม่ช้ามากเป็นกึ่งถาวรเลยแล้วถ้าอยากถาวรนะครับอีกสักประมาณสัก2 เดือนถ้าน้องออมรู้สึกว่ามีขนเส้นเล็กๆขึ้นน้องออมมากำจัดเพิ่มมันจะกลายเป็นขนหายไปอย่างถาวรด้วยเครื่องมือเหล่านี้ทราบว่าน้องออมทำมาแล้วลงมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ทำใช้เวลานานไหมครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวมาก
ครับอยากให้น้องออมเล่าความประทับใจให้เพื่อนๆฟังสั้นๆครับผม
ๆก็เมื่อกี้นะคะออมก็ไปกำจัดขนมาข้างบนนะคะคือรู้สึกเหมือนนวดอะไม่รู้สึกเหมือนกำจัดขนเลยเพราะว่าไม่เจ็บเลยรู้สึกว่าแบบปกติที่เคยทำมันจะเจ็บแบบเจ็บ
น้องออมทำตำแหน่งไหนบ้างล่ะจ๊ะวันนี้
มาก ทำที่หลังกับตรงนี้
อ๋อเพื่อนๆครับถ้ามีขนมากบริเวณรักแร้หรือแขนท่อนบนท่อนล่างหรือขาท่อนบนท่อนล่างก็สามารถกำจัดได้เป็นอย่างดีนะครับเรามีหัวในการกำจัดขนบริเวณที่ไม่ชอบทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นในร่มผ้านะครับหรือบริเวณใบหน้าเราก็สามารถทำบริการกำจัดขนกึ่งถาวรและถาวรให้ท่านได้ด้วยเจอกันนะครับเพื่อนๆครับผมและน้องออมลาก่อนครับ